ยังอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ครับผม ที่จังหวัดพิษณุโลกครับเขาก็มีการเพิ่มความเข้มข้นนะฮะในด่านชุมชนด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสัญจรช่วงของเทศกาลปีใหม่นี่แหละนะครับเราไปดูกันครับว่าเขามีการตรวจสอบอย่างไรกันบ้างครับ ทางด้านของนายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับติดตามการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2566 และประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ 9 อำเภอ สรุปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2566 พบอุบัติเหตุ 18 ครั้ง บาดเจ็บ 16 ราย เสียชีวิต 4 ราย สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเมาแล้วขับครับ ขับขี่รถเร็วเกินกำหนด ตัดหน้ากระชั้นชิด และทัศนวิสัยนะครับในการขับขี่ไม่ดีครับ ลักษณะช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุพบทุกช่วงเวลาเลยนะครับ
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้นายอำเภอปลัดอำเภอรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอค่ะช่วยกำกับดูแลตรวจตราแต่ละด่านชุมชนให้ขับเคลื่อนตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ให้เพิ่มความเข้มข้นในด่านชุมชนของมาตรการเพื่อให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุที่อาจสูงเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเดินทางกลับหากปริมาณรถสัญจรช่วงขาล่องมีปริมาณมากให้ปรับมาตั้งจุดตรวจขาล่องแทนเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนในช่วงเดินทางกลับไปถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพค่ะและเน้นย้ำจุดตรวจหลักจุดตรวจรองด่านชุมชนให้ดำเนินการมาตรการควบคุมเข้มข้นในห้วงเวลา 7 วันอันตรายหากเป็นช่วงเวลาปกติให้ใช้ด่านชุมชนและด่านครอบครัวมาใช้กับผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงด้วยค่ะ